สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับขณะนี้พี่โออยู่ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์สุขุมวิทเพื่อมาดูภาพยนตร์อินเดียเรื่อง Tiger ภาค 3 นะครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 5 ในจักรวาลสายลับของยัชราชฟิล์มและเป็นเรื่องที่ 3 ในชุดของ Tiger Tiger นี่ก็นำแสดงโดยซัลมาน ข่านนะครับเขามีภาค 1 ภาค 2 แล้วก็ต่อมาเรื่องที่ 3 คือเรื่อง War นำแสดงโดยริติกโรชานและเรื่องที่ 4 ต้นปีนี้เองเรื่องปาทานนำแสดงโดยซารุขข่าน ซึ่ง 2 เรื่องเนี่ยสองพระเอกคนนี้ซารุขข่านกับพี่ติ๊กเนี่ยก็ได้มาปรากฏตัวเป็นตัวละครลับ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ลับแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเปิดเผยออกข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีการมาร่วมด้วยแน่นอน เพื่ออาจจะเป็นการกระตุ้นให้คนมาดูหนังเรื่องนี้ แล้วที่สำคัญมันก็มีทิ้งเชื้อไปว่าภาคต่อไปเรื่องต่อไปเรื่องที่ 6 ของจักรวาลนี้ก็จะเป็นเรื่องของปาทานกับ Tiger เจอกันนะครับ ก็เท่ากับว่าเป็นเรื่องที่ 4 ของ Tiger เรื่องที่ 2 ของปาทานก็ว่าได้ ร่วมกันนะครับ ก็คือเป็นพระเอกคู่กัน แล้วยังมีข่าวอีกว่าอาริยาบาตเซ็นสัญญา รับบทนำของสายลับหญิง รับบทนำเป็นบทสายลับหญิงในจักรวาลนี้เรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะฉายในปี 2024 หรือ 2025 เราก็จะได้มีสายลับที่เป็นตัวเอกเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นตัวแรกที่เป็นผู้หญิงนะครับ ยอดเยี่ยมเลยเล่นเป็นทั้งกังกูไบเล่นทั้ง RRR เล่นสุดยอดของหนังอินเดียเธอเล่นหมดนะครับ เรื่องนี้คาดว่าจะเป็นหนังทำเงินถึง100 ล้านเป็นเรื่องที่ 3 ของอินเดียในปี 2023 นี้ เรื่องแรกก็คือปาทานจักรวาลนี้แหละ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จาวานพระเอกซารุขานคนเดียวกันแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลนี้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้เรื่องที่ 3 เปิดตัวในวันดิวาลีด้วยเทศกาลดิวาลีคือวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2023 2566 ในประเทศไทย ก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาพี่โอยังไม่เคยเห็นหนังเข้าฉายวันอาทิตย์เลย หรือว่าอาจจะมีแต่จำไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ ครั้งนี้เป็นเกียรติประวัติมากก็ล่าสุดเคยเห็นแฟนฉันเข้าวันจันทร์ Mission Impossible เข้าวันอังคาร เรื่องนี้แหละเข้าวันอาทิตย์ ก็ตอนนี้เท่ากับว่าเรามีหนังเข้า วันไหนก็ได้แล้วนะครับก็เขาคงจะเข้าพร้อมอินเดีย แต่ที่อเมริกาเข้าตั้งแต่วันเสาร์ที่จริงมันก็ถือว่าเป็นวันเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าเราฝั่งตะวันออกเราพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะครับ ทางนู้นเวลาเขาเดินช้ากว่า เราวันที่ 12 มันก็ตรงกับวันที่ 11 ของอเมริกานั่นแหละประมาณนั้น หนังเรื่องนี้สนุกมากครับ เป็นแนวแอคชั่น จะว่าผจญภัยมันก็ไม่เชิงนะ มันไม่ใช่หนังแนวผจญภัย แต่ว่ามันไปทั่วโลกเลย <laughs> ไม่ใช่ road trip หรอกเป็นเครื่องบินทริปนะครับ ก็มีประเทศสวยๆ งามๆ มากตั้งแต่อังกฤษ ออสเตรีย รัสเซีย ตุรกี ปากีสถาน อินเดียเอง และอื่นๆอีกมากมาย หนังความยาว 156 นาทีครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก ครึ่งแรกเนี่ยพี่โอดูแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวก็จบแล้วกำลังสนุกอยู่เลย แล้วที่พี่โอพูดนี่ก็มาพูดช่วงระหว่างพักครึ่งนะครับ ขอขอบคุณ Major Cineplex ทั้ง คุณผู้จัดการทั้งสุขุมวิทแล้วก็ทั้งพระราม 3 ไว้ณโอกาสนี้และบอลิวูดบางกอกด้วยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่พี่โอจะมาต่อคลิป เพื่อเป็นคลิปเดียวกัน คุยกันต่อครับตอนนี้พี่โอดูหนังเรื่อง Tiger ภาค 3 จบแล้วนะครับเราจะพบกับตัวละครเก่าๆมากมายไม่ใช่แค่มีปาทานเท่านั้นปาทานนี้ที่จริงแล้วเขาน่าจะเก็บไว้ไม่ควรจะ spoil ออกมาทางสื่อต่างๆว่ามีซารุข่านมาร่วมด้วยนะครับแต่ว่าก็ว่าไม่ได้แหละเพราะว่าเป็นคนที่ แฟนๆชอบมากเวลาเขาปรากฏตัวนี่โอ้โหกรี๊ดกันสนั่นกันทั้งโรงตบมือกันทั้งโรงเลยนะครับแต่ว่าส่วนในส่วนของปาทานเนี่ยเป็นส่วนสำคัญก็จริงแต่ว่าถ้าไม่มีตัวเขาไม่มีซารุข่านเรื่องนี้มันก็ยังคงสนุกมากๆอยู่ครึ่งหลังนี้สนุกมากครับตั้งแต่พักครึ่งมาจนถึงตอนจบเนี่ยเข้มข้นสุดๆจนเวลาเหมือนเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเองนะครับเวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมง158 นาทีครับก็คือ2ชั่วโมงครึ่งกว่าๆเนี่ย มันเข้มข้นไม่มีพักเลยแล้วก็เป็น สำหรับพี่โอนะพี่โอรู้สึกว่าเรื่องมันโหดไปมันมีหลายฉากหลายตอนที่เราต้องปิดตาเราต้องแบบว่าทนทุกข์ทรมานมากแล้วก็มีหลายฉากที่โอเวอร์มากมันโอเวอร์ตั้งแต่แรกแล้วล่ะที่จะดูกระโดด อันนี้ขอ spoil นิดนึงนะก็มันมีฉากแบบว่า ในทอมครูซมันมีขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาแล้วก็กระโดดลงเหวใช่ไหมแต่นั้นมันยังกระโดดเหวตรงๆนี่มันไม่ใช่แค่นั้นมันกระโดดไปคว้าเฮลิคอปเตอร์โอ้โห แต่ว่าเราก็พอจะที่จะมองออกนะครับว่าเขาอาจจะไม่ใช่การถ่ายตามจริงอาจจะเป็น CG ผสมซึ่งก็มันก็ดูค่อนข้างเนียนแล้วก็ค่อนข้างดูสบายตานะครับมันมีฉากที่โหดร้ายทารุณแล้วก็ฉากที่ยิ่งใหญ่อลังการเยอะมากแต่มันไม่ได้เหมือนกับ ความรู้สึกที่แตกต่างจากปาทานเนี่ยปาทานมันจะใช้อุปกรณ์ใช้ พาหนะ ค่อนข้างเยอะมีการสู้กันบนพาหนะมีรถหลังรถบรรทุกมีในรถไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นการสู้กันแบบมือเปล่าค่อนข้างมากแล้วอาจจะเป็นด้วยสรีระของซัลมานข่านที่ตัวใหญ่แล้วก็ถนัดต่อสู้ด้วยมือเปล่านะครับก็เลยทำให้เรื่องความแอคชั่นของปาทานกับแอคชั่นของ Tiger เนี่ยดูจะแตกต่างกันพอสมควร พี่โอไม่ได้ดูนะครับ Tiger ภาค1ภาค2น่ะแล้วมีน้องเม้นมาว่าเราสามารถหาดูได้ใน Prime Video ไม่รู้ว่า Netflix มีหรือเปล่านะพี่โอไม่แน่ใจแต่ว่าหนังอินเดียดีๆเนี่ยมักจะอยู่ใน Prime Video เพราะว่าคนอินเดียปกติเขานับถือฮินดูใช่ไหมครับ <laughs> ผู้ที่เป็นที่เคารพนับถือก็อยู่ในวรรณะพราหมณ์เพราะฉะนั้น Prime Video ก็ควรจะมีหนังอินเดียดีๆนะ อันนี้เป็นมุกครับก็ เรื่องราวของเรื่องเนี่ยมันก็เป็น ตัวร้ายก็แบ่งเป็นสองฝั่งอีกแล้ว เราจะเห็นหนังอินเดียหลายเรื่องที่เป็นหนังสงครามแล้วก็เป็นหนังแอคชั่นเนี่ยมักจะมีฝ่ายอินเดียและอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายปากีสถาน อินเดียกับปากีสถานนี่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอดนะครับแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่สงครามระหว่างประเทศประชาชนต่อประชาชนแม้ในประเทศเองเนี่ยฝ่ายทหารกับพลเรือนก็คิดต่างกันเมื่อรัฐบาลพลเรือนมาขึ้นครองอำนาจและต้องการสันติภาพเนี่ยฝ่ายรัฐบาลประหารทหารเขาก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งเรื่องแบบนี้มีทั่วโลกนะครับแต่พี่โอจะไม่ spoil มากเอาเป็นว่าไปดูกันก็แล้วกันหนังเรื่องนี้สนุกมากคะแนนใน IMDb ได้ ตอนที่พี่โอดูก่อนเริ่มเรื่องนะมันอยู่ที่คนยังมาโหวตไม่มากก็คนที่อาจจะเป็นแฟนคลับตัวยงนะครับอะไรประมาณนั้นก็เทคะแนนให้ 8.8 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยนี่คนมาโหวตกันหลายพันคนแล้วนะแต่ตอนที่พี่โอทำคลิปตัดต่อนี้คะแนนเฉลี่ยจากคนทั่วไปก็ลดลงมาแล้วนะครับเหลือประมาณ 8.3 แต่ก็ถือว่าสูงอยู่สำหรับหนังอินเดียในเว็บ IMDb เนี่ยสูงเกิน 6 เกิน 7 มันก็เป็นหนังที่สนุกหนังที่เข้มข้นพอสมควรแล้วครับสำหรับพี่โอให้เรื่องนี้ตอนครึ่งแรกนะพี่โอดูแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่อะไรเท่าไหร่ musical ก็ไม่มีนะเรื่องนี้ musical มีแค่2เพลงคือเพลงปิดท้ายแล้วก็เพลงตอนต้นนิดเดียวเองแต่ว่าไม่ค่อยมีลักษณะที่ร้องเต้นเป็นหมู่คณะก็มีนะครับแต่ว่าถือว่าน้อย พี่นอกจากปาทานมาตัวละครอื่นๆมาแคทเธอรีนาคาอิฟก็เป็นนางเอกเป็นโซย่าคนเดิมภาคนี้นางเอกจะ ต้อง มีบทบาทที่สำคัญมากซึ่งพี่โอจะ spoil ไม่ได้เลยแต่พอดูแค่ต้นเรื่องแล้วก็โอ้โหกับบทบาทของเธอแล้วนะครับแล้วเธอจะต้องต่อสู้กับ เป็นตัวหลักอ่ะเป็นตัวหลักของเรื่องผู้ร้ายเองก็ร้ายสุดๆร้ายอย่างที่เราไม่เชื่อไม่คิดว่าจะร้ายนะครับตอนแรกๆเราก็นึกว่าเป็นคนดีๆพี่โอ <laughs> ไม่พูดมากดีกว่าเดี๋ยวจะเสียอรรถรสกันไปหมดเอาเป็นว่ามันสนุกมากแล้วพี่โอให้เรื่องนี้ตอนต้นครึ่งแรกพี่โอให้8แต่พอมาตอนแต่ว่าแม้ว่าจะให้8นะแต่ก็เหมือนเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ มันจบเร็วมากแสดงว่ามันไม่มีความน่าเบื่อเลย แต่พอมาครึ่งหลังเนี่ยเข้มข้นสุดๆและครึ่งหลังเนี่ยเป็นช่วงที่โหดร้ายทารุณพี่โอไม่ชอบหลายฉากหลายตอนไม่ชอบการสูญเสียไม่ชอบฉากดราม่าหลายๆฉากซึ่งมันทรมานจิตใจมากเกินไปแต่คนที่เขาดูหนังเพื่อความบันเทิงแล้วเขาต้องการอารมณ์ดราม่าเนี่ยเขาต้องชอบแน่นอนอาจารย์พิมพาดูแล้วชอบนะครับเมื่อกี้เชิญอาจารย์พิมพามาคุยด้วยไม่ยอมคุยด้วยนะครับกลับไปเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็ทิ้งท้ายว่าครึ่งหลังเนี่ยมันสนุกมากแต่ก็มีหลายอย่างที่มันเวอร์ไปไม่ได้ถามคะแนนว่าอาจารย์ให้เท่าไหร่แต่พี่โอเองเนี่ยพี่โอรวมแล้วทั้งเรื่องพี่โอให้9เต็ม10พี่โอหักคะแนนแค่นิดเดียวตรงที่ มันความโหดร้ายเกินจริงอะที่ว่าในเมื่อถ้าพระเอกเป็นฝ่ายคนดีนะ แล้วต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ใช่กบฏมันก็เป็นเรื่องราวคล้ายๆหนังสายลับอื่นๆแหละที่พระเอกจะถูกเข้าใจผิดอันนี้เป็นเรื่องซ้ำซากมากแต่พี่โอไม่ได้หักคะแนนตรงนี้พี่โอหักคะแนนตรงที่ ในเมื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ใช่ฝ่ายกบฏเขาก็ต้องทำตัวเป็นคนดีแล้ว ฝ่ายตรงข้ามศัตรูเนี่ยมันมีลูกน้องที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เป็นลูกน้องที่ทำตามคำสั่งอย่างเดียวเนี่ย ไปฆ่าเขาอย่างเลือดเย็น <laughs> อันนี้พี่โอก็ไม่เห็นด้วยนะครับสมมุติว่าคนที่เลวมีเพียง นายพลหรือผู้นำทัพเท่านั้นที่สั่งทหารทั่วไปแต่เรา แทนที่จะกำจัดตัวหัวเราก็เอามันทั้งหมดเลยแบบอันนี้พี่โอไม่เห็นด้วยและพี่โอเห็นว่าเป็นการใช้ความรุนแรงที่เปลืองมากไปหน่อยของเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บอลิวูดบางกอก เมเจอร์สุขุมวิทเมเจอร์พระราม3นะครับขอบคุณ ใครอีกก็ผลิตภัณฑ์ลาวิชครับถ้าอยากจะสนับสนุนพี่โอก็ไปดูสินค้าดูแลรักษาช่องปากได้ในร้านที่ Shopee นะครับร้านลาวิช56แล้วเวลาสั่งซื้อสินค้าเขาเนี่ยคุยกันทางไลน์เขาก็บอกเขาด้วยว่า ติดตามรับฟังจากช่องพี่โอก็จะได้รับส่วนลดได้รับ สิทธิพิเศษนะครับและตัวพี่โอก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการขายครั้งนี้ แต่ละครั้งที่คุณผู้ชมซื้อแล้วบอกว่าชมช่องพี่โอด้วย พบกันใหม่ในคลิปอื่นๆครับคลิปนี้ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องพี่โอคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้มันจะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่พี่โออาจจะบกพร่องไม่ได้พูดไปพี่โออาจจะทำคลิปเพิ่มเติมเป็นคลิปเสริมเป็นคลิปสั้นต่างหากนะครับแต่ว่ายอมรับว่าสนุกจริงๆฉายที่เมเจอร์11สาขา ทั่วไทยก็ไม่ทั่วเท่าไหร่หรอกนะเชียงใหม่ไม่มีสงขลาไม่มีนะครับ รัชโยธินมีเมกาบางนามี พี่โอจำได้ไม่หมดพระราม3มีแน่นอนสุขุมวิท พารากอนอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ก็แล้วกันว่ามีอะไรบ้างพบกันคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ